มาต่อกันค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ ขั้นตอนนี้เราก็จะทานะคะ กระดาษ ทากาวนะคะ ที่อยู่ด้านล่างกระดาษให้เนียนให้เรียบนะคะ เพราะว่าเราจะต้องอาศัยกาวที่เราใช้เนี่ยค่ะ เพื่อเป็นลวดลายที่เราจะแกะนะคะ ขั้นตอนนี้ก็นะคะจะเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเรานะคะ จะเอาบางส่วนที่เราไม่ใช้ออกไปนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ตอนนี้ก็ได้แล้วนะคะ กระดาษ แต่ว่ายังไม่กาวยังไม่แห้งนะคะ เด็กๆ ทำไมเราต้องรอกาวแห้งนะคะ เพราะว่านะคะ เวลาที่เราแกะกระดาษที่เป็นลายที่เราต้องการเนี่ยค่ะ ถ้าเขาไม่แห้ง พอเราลงมีดนะคะ จะทำให้มีดนะคะ ดึงกระดาษที่ยังไม่แห้งเหมือนมีความเปียกนะคะ ทำให้กระดาษย่นแล้วก็แกะไม่สวยแล้วนะคะ ทีนี้นะคะ ต้องดูซิว่าจุดไหนตรงไหนเอ่ยที่แบบแห้งแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ปกติเราก็จะตากแดดเนาะ เอ๊ะ แต่คุณครูนุ้ยคิดว่าจะใช้ไดร์เป่าผมช่วย <laughs> ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึง เดี๋ยวในขณะที่เรากำลังรอนะคะ เดี๋ยวคุณครูนุ้ยจะใช้ไดร์เป่าผมเป่าดีกว่า เดี๋ยวมันจะช้านะคะ สังเกตว่าตรงนี้ยังไม่สนิทนะคะ เราจะทากาวเพิ่มลงไป กระดาษอีกรอบนะ เราต้องมาลองดูกันแล้วล่ะค่ะว่าตอนนี้ได้หรือยัง ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะใช้มีดนะคะที่เป็นนะคะ มีดสำหรับแกะสลักสติกเกอร์นะคะ แล้วก็เราจะมาแกะนะคะ เราจะ ปกติแล้วนะคะ ลวดลาย เราจะแกะสีขาวออกนะคะ แต่ว่ารอบนี้เราสีขาวตรงนี้เราก็จะแกะออก และสีดำตรงนี้ เราก็จะแกะ ออกด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องการที่จะใส่สีตรงนี้นะคะ ให้เป็นหนึ่งสี สีเข้ม และจะใส่ สีตรงปีกสีขาวข้างในนี้นะคะ เป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ที่ใช้สีไล่กันอ่อนลงมานั่นเองนะคะ สรุปแล้วนะคะ ลายนี้เราแกะทั้ง เราต้องการช่องว่างให้เหลือให้สีลงได้ นะคะ แกะทั้ง ช่องสีขาวและก็ช่องสีดำ อันนี้ก็ใช่นะคะ อันนี้เราก็เอาด้วยนี่นะคะ ตรงนี้เราก็เอาด้วยนะคะโอเค หลังนั้นเรามาดูกันนะคะ ว่าคุณครูนุ้ยจะ ใช้ อย่างมาดูว่าเขาแกะได้หรือยัง ขั้นตอนการแกะเราต้องใจเย็นๆนะคะเด็กๆ พูดง่ายๆว่าเราไม่รีบนะคะ สรุปได้ว่านะคะ ตอนนี้เรายังแกะไม่ได้นะคะ เพราะว่า กระดาษยังไม่แห้งนะคะ ทากาวเมื่อกี้นะคะ งั้นเดี๋ยวเราจะลองไปแกะตรงส่วนอื่นเนาะที่พอแกะได้เนาะ ครูจะแกะให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ โอเคค่ะ เวลาเราเจอเส้นโค้งเราก็โค้งตามเขาไปนะลูก นะคะ อันนี้นะ แล้วเราก็ ตัดนะคะ ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะก็เป็นขั้นตอนที่เราจะต้องใช้เวลานะคะ แล้วก็ความ ตั้งใจนะคะ ความสามารถที่จะใช้ มีดนะคะ แกะสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ แกะลงไปนะคะ บนเนื้อนะคะ กระดาษ A4 นะคะ ที่เราเตรียมไว้ ซึ่งมีลายอยู่บน ด้านบนกระดาษนะคะ เราจะแกะลงไปนะคะ ให้ถึงเนื้อของกระจก ให้ถึงเนื้อของสติกเกอร์ PVC ด้านในเลยค่ะ แบบนี้นะ เวลาที่เราแกะเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะดึงกระดาษนะคะ แล้วก็สติกเกอร์ออกไปเลยนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องลืมนะคะ จะได้ไม่ต้องหลงลืมนะคะว่า เอ๊ะ เมื่อกี้ลายอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ค่ะ ก็แกะออกไปเลยนะคะเด็กๆ ได้มานิดเดียวเอง <laughs> พยายามต่อไปค่ะ เราบางคนนะคะ แกะกระจกก็มันบางทีมันก็ไม่ได้ง่ายนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ได้ยากเนาะ เด็กๆค่อยๆแกะไปนะคะ เวลาเราแกะนะคะ สติกเกอร์ตัวนี้เราก็จะพยายามให้ทะลุไปถึงเนื้อสติกเกอร์ที่อยู่ด้านในเลยนะคะ ค่อยๆใจเย็นๆ <laughs> เอียงไปเอียงไปหลุดจอไปเลยค่ะ อ้าว <laughs> เกร็งไปนิดนึงนะคะเด็กๆ ได้ทีละนิดทีละหน่อยทีละนิดทีละหน่อยนะคะค่อยๆแกะไปเรื่อยๆนะคะ ถ้านั่งดูคุณวิทำนี่ก็ สงสัยหมดวันก็ไม่พอนะคะ เดี๋ยวคุณครูนุ้ยนะคะก็ จะพักนะคะ EP นี้ไว้ก่อนนะ แล้วก็ คุณครูนุ้ยก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเขาจะสำเร็จเนาะเราถึงจะได้มาดูขั้นตอนต่อไปกันนะคะ ยังไงก็กดติดตามด้วยแล้วกัน แต่ถ้าใครยังไม่เบื่อนะคะก็อยู่กันไปก่อน <laughs> หมุนไปหมุนกระจกไปด้วยหมุนมือไปด้วยนะคะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะเด็กๆเชื่อคุณนุ้ยนะ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้นะคะ <laughs> เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ทำได้ไหมเอ่ย ลองแกะไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆค่ะ นะคะ ตอนนี้คุณครูนี้ก็พอเราแกะได้นะคะ มันก็จะเป็นเงาของกระจกเกิดขึ้นให้เราเห็นนะคะ และเวลาที่เราแกะไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆแกะออกไปนะคะ แล้วก็แกะลายออกไปด้วย แล้วก็แกะสติกเกอร์ออกไปด้วยนะคะ เราก็จะเกิด ลาย เราก็จะเห็นลายได้ชัดขึ้นว่า อ๋อ ยังมีลายอยู่ตรงนี้นะ เออ นะคะ อะไรอย่างเงี้ย แบบเราจะได้ไม่หลงไม่ลืมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวคุณนุ้ยจะไปพยายามแกะก่อน คาดว่าสติกเกอร์นะคะ นกฟีนิกซ์ไฟของคุณนุ้ยตัวนี้นี่ คุณนุ้ยน่าจะใช้เวลานะคะ อย่างน้อย 3 ชั่วโมงเนาะ เดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใน EP ต่อไปนะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือ เราจะ ใช้น้ำยากัดกระจกนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดความลึกของกระจกนั่นเอง ยังไงติดตามตอนต่อไปแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย <laughs>